สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Phylummaster ครับ วันนี้เราจะมาทำการ เอ่อขุด obsidian กันครับวันนี้ก็มาเจอกับ Phylummaster ใน minecraft season หนึ่งใน part ที่สิบแล้วนะครับ มาเราจะมา เอ่อขุดอันนั้นกันเลย ขุด obsidian กันแต่รู้สึกว่านี้มันจะพอไหมเอ้ยผมกลัวมันเปลืองอ่ะ ขุด obsidian อ่ะ แต่ก็ทำฟาร์มทองเนาะ เออมันก็ยอมขุดก็ได้เนาะ ผมยอมขุดดีกว่า obsidian อืม ถึงจะไม่ค่อยคุ้มก็เถอะ ผมจะทำฟาร์มทองครับ อ่าทำฟาร์มทองนี่แหละ สิ่งที่ดีที่สุด ไม่รู้นะคะต้องใช้จำนวนมากขนาดไหน แต่ก็ทำแบบเล็กๆไปก่อนอันนี้ ผมจะขุดสักหกสิบสี่อันกี่ชุดไม่รู้นะประมาณห้าหกชุดนะครับ จะขุดประมาณนั้น แต่คงจะใช้เวลานานนะสำหรับคลิปนี้ อ่า ก็ขุด obsidian ห้าถึงหกชุด ระหว่างนี้ก็จะคุยกันด้วย แล้วก็พาทำอย่างอื่นกันด้วยนะครับ เราคงไม่ขุดทั้งคลิปหรอกเนาะคงจะน่าเบื่อเนาะ อันเดี๋ยวผมจะไปสำรวจ obsidian ที่เราเห็นทั้งหมดครับ รู้สึกว่า obsidian ที่เราเห็นมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ คือมันจะมีจุดอื่นอยู่อ่ะ ได้ได้ได้นะ อ่า นี่ไง นะครับ ลองขุดดู อ่า obsidian นี่ ก็ไม่รู้จะพูดไงนะ แต่เรียกเป็นบล็อกที่สุดยอดที่สุดในการขุดนะครับและไอ้คนที่เรียกว่าเป็นบล็อกที่ เอาหายไปไหนวะ เข้าตัวเราแล้ว โอเค มาครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตกไปเยเออ ผมว่าบล็อก obsidian เป็นบล็อกที่สุดยอดที่สุด ซึ่งเป็นบล็อกที่กันระเบิดได้เนาะ แล้วแล้วแล้วก็เป็นบล็อกที่เราขุดได้ด้วยบล็อกเดียวที่สามารถกันระเบิดได้ เพราะว่าบล็อกอื่น เออลองคิดดูครับมันทำอะไรไม่ได้เลยมันก็โดนระเบิดก็บูม bye bye นะครับ แล้วก็ไม่ทนทานเลยนะ อย่างกับ part ที่เราได้ไปที่ตอนแรกทำฟาร์มมา แต่ก็ลืมไปว่าต้องใช้ เอออะไรอ่ะเออลืมแล้วก็ลืมไปใช้ว่าเราต้องใช้ เอออันนั้นนะครับ ต้องใช้ leash เอามาอันนั้น เอาเชือกอ่ะ อ่ะพูดง่ายคือเชือก เอามาจับมันแล้วก็ลากมันไปเพาะพันธุ์กันเนาะ แต่ก็ไม่ได้จริงๆอันเนี้ยเอางั้นสำหรับคลิปนี้สรุปเราจะมาลงเหมืองครับ ซึ่งการลงเหมืองทุกท่านคงจะรู้นะว่าเป็นยังไง การลงเหมืองเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ได้เตรียมของมาด้วยดิ เอ้ยช่างเถอะ อ่า ฝั่งนี้แล้วกัน ลง อือหือเรียบกระตูไม่อยากเจอโคก็ได้เจอใช่ไหมฮะ ไม่อยากเจอโคก็ได้เจอใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวในตัวผมมีไอ้นั้นดีไหมไม่งั้นผมจะได้ไปคราฟข้างบน อ่า สรุปพานี้เราจะลงเหมืองกันส่วน obsidian เนี่ยผมจะไปเล่นนอกรอบไปขุดเอามาแล้วกันนะ อืมเนาะ เอาพังละ เออนี่คงไปได้ไม่ไกลครับ นะ เอาก็เลย โคตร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  หรือว่าหรือว่าเราจะทำ creeper tower ก่อนเนี่ยครับเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราคิดดูก่อนนะครับเราจะลองคิดดูก่อน ว่าเอาทำอะไรดีอะไรมานั้น นะครับเนาะ คิดดูซะก่อน ว่าจะทำอะไร อ่าเดี๋ยวเราก็รอให้ มัน เกิด ผลประโยชน์ขึ้นมาขอเจอเพชรเถอะ ถ้าเจอเพชรขึ้นมาทีนี่รู้สึกว่า ดวงเราจะหมดทั้งวันเลยแหละ เนาะ อย่าง part สามที่เจอเพชรมันอาจจะเพราะดวงเนาะ แต่ก็ part นี้ part นี้ก็อาจจะไม่แน่ ที่จะเจอ นะครับ อ่าอ่าอ่าเจอเหล็กอย่างไรก็ดีกว่าไม่ได้เจออะไร โอ้แล้วกันเนาะ อ่าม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 านะครับมาถึงนี่แล้วรู้สึกว่าเหล็กจะกระหน่ำเลย เราจะขุดทางเดินก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นอะไรที่เป็นเสียแล้วกัน เพื่อเพื่อไม่ให้เสียอะไร นะ เดี๋ยว ครับมาครับ ฮ่า อ่าโคตรโคตรโหดทั้งคลิปแหละ โอ้ยเมื่อไหร่จะแตกจะได้ขึ้นไปเฮ้ย redstone โอเคยังดีครับยังดี redstone ยังดี redstone ยังพอใช้ได้สำหรับเรา หรือว่าเราจะทำเป็นอันนั้นดี เออเดี๋ยวเรารอให้เรามีไก่เยอะก่อนนะครับผมจะไปลอกไก่มาก็ทำเป็นฟาร์มไก่นะครับอัตโนมัติไอ้ไก่ทำไก่ฟาร์มไก่สุกอัตโนมัติเนาะ ก็ราวๆนั้นก่อน เจอเท่าไหร่เยอะไหมเนี่ยเอออันนั้นเก้าวันก็ดีดีกว่าไม่เจอ เนาะ อ่ะ แตกแล้ว โอ้ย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  เออมา รู้สึกว่าเจอเหล็กกี่อันเนี่ยเออเจ็ดอัน เจ็ดอันนะที่เราเจอเนี่ยเรารู้สึกว่าอันนี้เราจะพังยากมากๆเลย เออโคตรกินนะไป เอ้ย แล้วเราวันนี้ออกก่อนครับเพื่อไม่เป็นการกีดกันของสำหรับเรานะ แล้วผมจะไปศึกษาข้อมูลเรื่องฟาร์มเออไอทองอัตโนมัติเลยนะ สำหรับ part ที่สิบนี้ผมจะได้ลงเหมืองต่อ นะครับ ผมนี่เป็นสายเหมืองโดยแท้เลยเนี่ย เฮ้ย creeper ว่าแล้ว ตัวว่าอยู่เสียงอะไรเสียง creeper นี่เอง ปิดกันครับปิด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 เพื่อไม่ให้ลาวามัน ทำให้เราเสียบุคลิกภาพกัน นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องตายเพราะลาวา ไอ้ creeper เขาจะสาปแช่งเจ้าเลยนะ เออ นะครับ อ่าเราลงเหมืองนิดหน่อยงั้น part นี้คงจะได้ทำหลายๆอย่างนะครับ ก็ลงเหมืองตัดไม้เคลียร์พื้นที่นั้นครับมา สำหรับคลิปนี้ตั้งชื่อว่าคลิปโอคลิปนี้ทำอะไรหลายอย่างเลย เอาจริงครับอ่านี้ก็ลงเหมืองตอนแรกว่าจะขุด obsidian เออแต่ก็ไม่แล้ว ต่อไปก็จะทำอะไรก็ไม่รู้ นะครับ งั้นเรากินก่อนเนาะ กินเพื่อดำรงชีวิตอ่ะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ มาครับดำรงชีวิตนะครับมา เราก็จะไปตัดไม้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนั้นกันนะครับ ซึ่งมันพื้นที่ที่ เอ่อ ตรงนั้นอะตรงมือเรา เรานอนกันนะครับ ทุกท่านคงจะรู้นะ part หนึ่งที่ผมเล่นอะอ่ะ เนี่ยไป fight กับพวกนั้นอะ เข็ดละ ไม่อยาก fight ละ ยิ่งในเนี่ยคอมเนี่ยผมยิ่ง fight ไม่เก่งเลยไหมครับ พี วี พี ไม่เก่งเก่งโคตรกากกาก มาครับ เช้านี้สดใสดอกไม้ชื่อบานเคยฟังไหมเออช่างเออไม่เป็นไร เออ อ่ะครับ เราจะเคลียร์นี้ครับรู้ก่อนทำไม เคลียร์ตรงนี้เพราะว่าเราจะทำเป็น คล้ายๆเป็น ไม่รู้ดิ ก็เคลียร์ไปเถอะ ผมว่าตอนนี้มันคงจะมีประโยชน์ในอนาคตแน่ๆเราอาจจะทำเป็นเออ ทำเป็น เออเป็นไม่รู้จะพูดยังไง อาจจะเป็นบ้านไม่เด็กอาจจะเป็นบ้านที่แบบว่า เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูผมจะชี้ดูนะ เออถ้าผมพูดไปเออคนยังไม่เข้าใจหรอก อ่ะข้าวเราก็โตผมผลิตก็ได้ อ่ะอาจจะชี้ดูนะอ่ะ เห็นนี้ไหมผมว่าถ้าเกิดเราเคลียร์นี้ได้อ่ะ มันจะเป็นการสมบูรณ์มากๆเลย เนาะ แต่คงจะไม่ทำเสร็จภายในวันเดียว อ่ะซึ่งวันนี้ผมก็ลงคลิปไปเยอะมากแล้ว นะ ก็ไม่ต้องการลงคลิปเพิ่ม ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาว กัดตัดไม้เล่นๆ เอาเป็นงบ อ่ะ เดี๋ยวผมคงจะได้ทำอะไรเร็วๆนี้ แต่ผมต้องไปหาสัตว์อะเรียกว่าสัตว์แถวนี้มันหายากมากเลยนะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าผมชอบปิดโปดไอ้ปิดเปิดโหมดโหมดต่างๆ มันก็เลยนี่ เอออาจจะอย่างนั้น เนี่ยเท่าไอ้ผมว่าผมเห็นหมูบ่อยสุดแล้วนะ คือหมูเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรกับผม มันเป็นนั่นหรือเปล่า มันเป็น มันเป็นเออ มันเป็น ราศีเราเหรอ ราศีหมู เออ ไม่รู้ดิ เรียกว่าทำไมต้องเจอหมูด้วย อ่ะเนื้อซอมบี้ถึงไม่อยากเก็บก็ต้องเก็บนะลกหูลกตา นะครับ มันลกหูลกตาจริงๆนะยอมรับ จากใจ อ่า รู้สึกว่า ถ้าเราก็ พัฒนามาได้ส่วนหนึ่งเราคงจะได้ทำอะไรแถวนี้บ้านแน่ๆเลย แต่ผมจะทำเป็นนะนะ อาจจะทำเป็นเออไม่รู้ดิอะไร แล้วก็แถวเนี้ยจะทำเป็นอันนั้นอัตโนมัติมา งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย แล้วแล้วแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบาย